เทรนต์ลาลิเวอร์พูลซบมาดริดแล้ว 100% จริงดิ และถ้าเขาย้ายไปจริงๆ จะแย่งตำแหน่งตัวจริงได้จริงหรือคลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นด้านล่างนี้นะครับโดยเฉพาะ YouTube เนี่ยติดตามกันเยอะๆนะและหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรือร้านค้าอยากให้ช่องผมช่วยโปรโมทก็สามารถทักมาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับโอเคเข้าเรื่องครับจริงๆมีเรื่องอื่นที่อยากจะคุยนะแต่อยู่ดีๆผมไปเห็นข่าวนี้แล้วผมว่าไอเนี่ยน่าคุยกว่าเพราะว่าเราคุยเรื่องเทรนต์เรื่องโมซาร่าเรื่องฟันไดมาสักพักใหญ่ๆแล้วหลายเดือนแล้วนะครับเป็นปีแล้วด้วยซ้ำแต่เรื่องของฟันไดกับซาร่าไว้ก่อนครับวันนี้เป็นเรื่องของเทรนต์ก่อนซึ่งแฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่เนี่ยมีทั้งที่ไม่พอใจมีทั้งที่แล้วแต่มึงมีทั้งขับไล่มาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับเทรนต์เพราะว่าได้ข่าวว่าปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยข่าวที่ออกมานะอ้างอิงจากสกายสปอร์ตนะครับเขาบอกว่าเทรนต์เนี่ย จะได้รับเงินกินเปล่าก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ ค่าเหนื่อย13ล้านต่อ1ฤดูกาลซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะ คำถามคือ เขาจะไปแล้วจริงใช่ไหมอันนี้ผมมองว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากครับต่อให้คือบางเจ้าใช้คำว่าไปแล้วแน่นอนนะแต่ผมก็เชื่อว่าต่อให้ไม่ใช้คำว่าแน่นอนโอกาสตอนนี้มันประมาณ 85-90% เลยครับที่เทรนต์จะออกเพราะดูไม่มีทีท่าว่าเขาจะต่อนะครับทีนี้คำถามต่อมาครับเรื่องค่าเหนื่อยกับกินเปล่าเนี่ยผมไม่สนใจนะครับได้มากได้น้อยนั่นเรื่องของเขา ผมสนใจเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามว่าแล้วเทรนต์จะไปแย่งตำแหน่งตัวจริงที่มาดริดได้หรือเปล่า ต้องถามอย่างนี้ครับว่า อะไรทำให้คุณคิดว่าเขาจะแย่งตำแหน่งตัวจริงไม่ได้เท่าที่ผมถามจากแฟนลิเวอร์พูลบางคนนะครับหรือเพื่อนผมเนี่ยบอกเทรนต์ไม่เก่งเรื่องเกมรับนะ ผมก็ต้องย้อนถามว่าคำว่าไม่เก่งของเขาเนี่ยคือแค่ไม่ได้เด่นจนเกินแบบเป็นจุดเด่นของเขาหรือมันถึงขั้นเป็นบ่อน้ำมันเลยเหรอถึงขั้นเป็นจุดอ่อนของเขาเลยไหม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใช่ครับเขาไม่เด่นแต่ คำว่าไม่เด่นเกมรับของเทรนต์ไม่ได้เท่ากับว่าเขาคือจุดอ่อนในเกมรับขนาดนั้นไม่ได้หมายความทุกๆนั้นเนี่ยบอลไปทาง หน้าซ้ายของคู่แข่งทุกครั้งแม่งเทรนต์จะเป็นโกยจราจรก็ไม่ใช่นะครับมีนัดที่เขาเล่นไม่ดีมีนัดที่โดนเลี้ยงผ่านเยอะมากแต่ก็มีนัดที่เขาเล่นได้ดีแต่ที่สำคัญครับจุดเด่นของเขาที่มาดริดเอาไปเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่เกมรับ ผมมองว่าเหตุผลที่มาดริดดึงเทรนต์ไปไม่ใช่เกมรับแน่ๆเพราะถ้าคุณต้องการเกมรับจากเทรนต์เขาไม่เอาเทรนต์แน่ครับทีนี้ผมก็มองว่าเหตุผลที่เขาเอาเทรนต์ไปคือเขาต้องการเกมรุก เขาโฟกัสที่เกมรุกมากกว่าเกมรับและผมเชื่อว่าด้วยเกมรุกของเทรนต์ที่หลายคนกังวลนะครับว่าเขาจะไปแย่งตำแหน่งคาบาเขายังไงวะอย่าลืมนะครับคาบาเขานาทีนี้อายุเขาเท่าไหร่ ฤดูกาลหน้าอะเทรนต์อาจจะต้องไปแย่งตำแหน่งหรืออาจจะแย่งตัวจริงยังไม่ได้แต่ผมมองว่าฤดูกาลถัดๆไปผมมองว่าเทรนต์จะเป็นตัวหลักของมาดริดได้อย่าง 100% ครับไม่ยากครับนักเตะแบบเทรนต์ความสามารถเขาล้นเหลืออยู่แล้วแฟนลิเวอร์พูลรู้อยู่แล้วครับว่า จุดเด่นของเทรนต์คืออะไรและเทรนต์ทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าอยู่ในกลุ่มที่ บูลลี่เพราะเขาจะย้ายออกอันนั้นผมไม่รู้นะแต่ถ้าฝั่งของคนที่รักเทรนต์แล้วก็เป็นห่วงว่าเทรนต์จะไปได้ไม่ดีเนี่ยผมมองว่า สำหรับผมนะ ผมดูเทรนต์มาก็หลายปี ผมว่าไม่อยู่ในจุดที่ต้องกังวลอะไรครับ เขาดีพอเล่นให้มาดริดได้สบาย และเขาจะประสบความสำเร็จที่มาดริดด้วย อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวนะอ่ะเห็นด้วยเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ